บทที่ 12 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัตตะเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทพาหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตกิปิส ปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทเสวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกังทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาทโตจรามิชินะปัญชเรติ บทที่ 13 พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังกรีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมารา ติเรกมปิยุชิตสัพพรัตติงโกรัมปนาระวกมัคคมทัตถยักขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัตถมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตังอิทธิปิสังขตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุกขวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิปุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐาทังพรหมังวิสุทธิชุติมิตติปคาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันที อิตวาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.